ก็คือบรรดาท่านได้เห็นแล้วว่าในตัวเลขผ่านมาเฮาได้ติดตามมาแนวใดมาถ้ายต้นเดือนกรกฎ2 0ง1นนี่ยูบ้านเฮาเริ่มมีสายพันธุ์เดนตา้าเข้ามาแต่เดือนเจ็ดมาฮอดปัจจุบันนี่อัตราส่วนการติดเชื้อของยูบ้านเฮานิทานก็จะเห็นมา1 8ื่นเข้าไปแล้วเห็นมาเป็นจำนวนตัวเลขที่สูง <9. S 1> แล้วเฮามาเบิงหยับเข้ามาใกล้ๆว่าในระหว่าง การติดเสื้อทีในมมมานี่เมนเป็นแนวไหนเนาะจากการติดเสื้อตัวเลขในวันที่17 18 19สิบแป้าจะเห็นว่าตัวเลขการติดเสื้ออยู่ในชุมชนนี่ถือว่าสูงสมควรบรรดาทานเนาะอยู่ในวันที่17อยู่ในชุมชน2 6 5อยู่ในนครหลวงเวืองจันทร์ในวันที่182ปดอรยเซาเจ็ดอยู่ในชุมชนวันที่19เป็มนเจ็ดอยู่ในชุมชนในระยะ3มมื้อการติดเสื้ออยู่ในชุมชซนเกือบ6ก0อแล้วบรรดาทาน การติดเสื้ออยู่ในสุมชนเกือบหกร้อยและข้อมูลที่ที่ห้อนที่สุดและบรรดาทานสนใจที่สุดก็เป็นการติดเสื้ออยู่ในโบนที่มีมวลสนหนาแน,น่นอยู่น้ำกันโบห่างกันอานฟ้าอยู่ระหว่างหนึงหาสอเมตรแต่เดนต้าต้องสองเมตรขึ้นไป มีข้อมูลออกมาว่าในขณะที่เฮาแลนออกกําลังกายเลยเฮาหายใจเอาอากาศอยู่ลุ่มสุดของถุงปอดออกมานี่มันสามารถกระจายเสื้อได้ฮอด4ีเมตรบรรดาทานซีเมตรจากผู้ที่ไปออกกําลังกายแล้วแลนผ่านกันแลนสวนทางกันซีเมตรยังสามารถติดจากเดนตา้าแล้วดังนั้นจึงว่าได้ว่าความอันตรายตัวนี้มันเป็นได้ได ข้อมูลข่าวสารในสองสามวันเขาก็จะเห็นว่าบอนที่มีซุมโซนหลายหนึ่งก็ะเมนไปตลาดบอสองกเมนไปบอนอัน,นาทรงสการบอรสามก็ะเมนอยู่บอนที่นั่งน้ำกันหลายหยกตัวอย่างขออนุญาตเนาะหยกตัวอย่างมาอยู่บรรดาหงจักคงงานที่มีไอ้เอ้ยน้องกรรมกรอยู่รวมกันหลายหลนยคนเนาะก็จะเห็นให้มีการติดเสื้อเป็นจํานวนหลวงหลาย การตีเสื้ออยู่ในสุมโนมันจะมีขันหนึ่งขันสองขันสามลายแขวงที่ทานเห็นก็จะเห็นว่าอยู่ในขันสองคือจำประซักเพิ่นประกาศแล้วกันอยู่ในขันสามขั้นขันสามหมายความว่าลงไปทัวมดสุมโนขั้นแปดเมืองก็ไปมดแปดชาแปดบ้านก็ไปมดชาแปดบ้านจนคุมบ่ดได้แล้วอันนี้มันจะจะเข้าไปสู่ถึงขันว่าเขาควบคุมบ่ดได้แล้วเนาะอันนี้บรรดาทานสําหรับนครหลวงเวียงจันทร์เฮายังอยู่ในสองแตในสามมือนี่ บ่มีผู้ใดหับประกันได้ว่าเฮาอยู่ในสองหรือว่าเฮากำลังเหยียบเส้นเป็นสามแล้วความเข้าใจของอ้าไอ้ยน้องหรือว่าพ่อเมยประชาชนระวางผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อซีหนึ่งซีสองเป็นอย่างพวกเขาเอิญซีหนึ่งหมายความว่าขั้นผู้ติดเชื้อแล้วสมมติเท่าก่อไปกวดแล้วเป็นบวกเท่าขอมาพัวพันกับเท่ากอ ผู้ที่เป็นบวกเท่ากอกลายเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดก็คือเป็นซีหนึ่งมีเท่าคอเท่าคอมาสัมผัสกับเท่าขอผู้ที่สามเอาว่าไงผู้ที่สามมาสัมผัสกับผู้ที่สองตาบใดผู้ที่สองยังเป็นผลลบผู้ที่สามยังกลายเป็นซีสองก็คือเรามาสัมผัสกับผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเราอยู่ในซีสองแต่ถ้าเมื่อใดที่ผู้ที่สองท่านถือก,กวดพบว่า ติดเสื้อแล้วผู้ที่สามกลายเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดทันทีเลื่อนสั้นเลยทานดังนั้นเมื่อเช้านี่เห็นอยูมอ่มสีโคดนี่ก็เห็นว่าพ่อเมย์ประชาชนท่านยังบวกเข้าใจว่าโอ๊ยบได้เฮ็ดยังบได้เฮ็ดยังกันบุได้มีหยังบุได้สัมผัสใกล้ชิดมีได้กินเข่าน้ำกันซื่ออันนี้กลุ่มที่หนึ่งตอบแบบนี้แล้วกลุ่มที่สองก็บอกว่าพ่บุบบได้ใกล้กันเพิ่นมาป้อนหน้าและเพื่อนมาถามสบายดีซื่อ,อข้าพเจ้าถามว่า คำสบายดีของเพิ่นกับทานลมกันไสเวลาจาักนาทีเพิ่นบอกว่าประมาณซาวนาที oh, <no. S 1> คำางามของผูสัมผัสใกล้ชิดหมายความว่าถ้าทานทันได้ลมกับผูทิติดิเสื้อนะผูที่มีผลบวกแล้วเกินสิบห้านาทีถือว่าสัมผัสใกล้ชิดแล้วข้าพเจ้าก็เลยว่าจําเป็นต้องได้มาเว้าเรื่องนี้ให้พ่อเมย์ประชาชนได้ได้เข้าใจเลือกเึิงอีกตต่มว่าสัมผัสใกล้ชิดหมายความว่าทานได้ลม กับผู้ทีติดเสืออาา้อหันเนาะอยู่ในระยะห่างหนึ่งเมตรก็ดีแต่เกินสิมหานาทีณปัจจุบันนี่พวกเฮาอยู่ในทัวประเทศทัวนครหลวงเวียงจันทร์กำลังถึกภัยขุกค,คามทางด้านชีวิตและสุขภาพอย่างให้กาบที่สุดจากพญาตสนิดหนึ่งทีทานบบเคยเห็นข่าพระเจ้าบบเคยเห็นเฮาบ่สามารถจับใบได้ได,ด้วยตาเปล่า แต่มันมีความให้กาดให้แหงที่สุดมันบสนใจว่าทานจะเป็นคนถูกคนหังคนมีสีเป็นคนผู้หญิงผู้ชายเพศอายุยบสนใจสิ่งเดียวที่สนใจคือมันต้องการเอาชีวิตพวกเฮาเท่นนั้นให้พวกเฮาดับสูญจากโลกนี้นี่คือความให้กาดและโบมีความป่านีของพญานี้ดังนั้นแล้วถ้าเพื่อนออกคําสั่งแนวนี้บรรดาทานเข้าใจแล้ว สิ่งที่เฮาได้เว้าไปแล้วนี้กระโบเข้าใจว่าความจําเป็นของแต่ละฐานขณะนำํำฐานอ่านเบื้องแต่ละขอ้อแต่ละขอ้อเพิ่นก็มีอยู่สิยออกไปซื้อของกินก็ให้มีมาตรการแต่ว่าลดผ่อนการสัญจรการมีระเบียบวินัยในการดําลงสีวิตการปฏิบัติตนเองตามคําสั่งแนะนําอย่างเข็งขัดการหักสาระยะห่างในสังคมเพราะพญาตนี่จะขยายตัวไวในเวลาที่เฮาอยู่ ใกล้ซิดกันเท่านั้นมันจะตายและดับสูญถาว่าเฮามีระเบียบวินัยมันจะปลาใสต่อสังคมที่มีระเบียบมันบ่สามารถทําลายผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงมันบ่สามารถเหตุยังให้เฮาถาว่าเฮาเป็นผู้กําหนดชาตกรรมของตนเองก็คือหนึ่งข่อยอยู่ห่างสองข่อยมันร่างมือเรื่อยๆเมนเฮากําหนดโตเฮาเองได้เฮาต้องลุกขึ้นมาปกป้องโตเฮาเอง ปกป้องคนที่เขาหักปกป้องคนที่อยู่ในสังคมเฮาอดเอาในระยะสิบสี่วันบรรดาทานแต่ทานจะยุติพญาดนี่สวยกันแล้วเฮาจะมามีชีวิตกลับคืนมาทานผู้ใขรเครืองสามารถกลับไปขายได้ทานไปเหตุการณ์สามารถกลับไปการได้ทานผู้ไปเหตุค่าขายต่างแขวงสามารถไปได้ เฮาจะเสนอทานให้มีทางเลือกว่ท่านจะเลือกเอาสิบสี่มือแล้วมีสีวิตอยู่อย่างยืนยาวเงินกับบไดจ่ายคาปินปัวเงินกับบไดจ่ายคากวดถ้าว่าเฮายังสืบต่อสิบสี่วันโบให้การห่วมือทานจะได้ถึกหลอกอีกสิบสี่มือต่อไป่านจะถึกหลอกอีกสิบสี่มือต่อไปจนกลัวพญาน,นิจะดับถ้าเฮาดับศูนย์มันมือนี้เฮาจะมีสีวิตอันเยินยาวและสามารถ ประกอบการของเฮาได้ไวที่สุดในระยะอันสัน้นตัวนี้อยากฝากถึงพ่อเม่ประชาชนที่ฟังรายการอยู่นี้ที่มีลูกหลานค้ติดแล้วก็ด,ดีพ่อเม่เอ้ยหรือว่าลูกหลานเอ้ยเึิงว่าสิติดแล้วทั้งเพศเพิ่นกระพรมจะปินปัวเอาเฮาอยู่สองผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดบ่ให้ปกปิดข้อมูลเนาะ ทานบ่ต้องย่านพวกเฮาบริหเฮ็ดอย่างไห้ทานพวกเฮานี่เสียงเป็นเสียงตายเพื่อช่วยกอบกู้เอาชีวิตและสุขภาพของทานแต่ทานต้องให้ข้อมูลที่ชัดเจนถ้าทานบอกว่าเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดเฮาจะจัดบอนอยู่ให้ปลอดภัยสําหรับทานหนึ่งป้องกันบ่ใหทษานสมมติว่าทานอยู่ใกล้ชิดและเป็นผู้ติดเสือ้อบ่ใหทษานเอาเสื้อไปพผ่ใส่ผู้อื่น สองถาทานเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดเต่ทานยังบ่ด้ติดเชื้อเฮาเอาทานมาเพื่อปกป้องสุขภาพของทานมีสองอันที่เอาทานมากักให้ทานกักตนเองหนึ่งป้องกันทานเองบ่อ้ติดเชื้อจากคนอื่นสองป้องกันถ่าทานเป็นผู้เสียงจะติดเชื้อเพ่เชื้อให้คนอื่นเมนโตทานเองทั้งบ่อยทานติดเชื้อทั้งบ่อยทานเป็นผู้เพ่เชื้อในเวลาเดียวกันอันนี้ถือว่าโคให้ทานจงสวยพวกเขา พวกเขากะคอบบเมนคอวิงวอนตอนนี้นี่มันคอควมหัวม,มือวิงวอนค่ะพระเจ้าเว้ามาหกเดือนแล้วบวิงวอนอีกแล้ว <c oughs> การวิงวอนวิงวอนได้เถือ 1, 2, ถ่อนหนึ่งสองเถื่อนตอนนี้มันคอควมหัวม,มือเพื่อให้ชีวิตของพวกเขาอยู่รอดเพื่อให้เศรษฐกิจของเขาอยู่รอดเพื่อให้เศรษฐกิจแห่งศาสตร์ของเขานี่โบถึกทําลายไปหลายเสียหายไปหลายในวงกว้างก่อนนี้เนาะอยากียกห้องบรรดาทานช่วยกัน ทานยูเฮือนทานซอยพวกเฮาทานยุดการเคลื่อนไหวทานซอยเจ้าหนาที